พระเจ้าของเรามีพระคุณอันเหลือล้นแก่เราในหนังสือเอเฟซัสบทที่2ข้อ7บอกว่าเพื่อว่าในยุคต่อๆไปพระองค์จะทรงสำแดงพระคุณอันอุดมเหลือล้นของพระองค์ด้วยพระกรุณาที่มีต่อเราในพระเยซูคริสต์ท่านอาจยังไม่เคยเห็นหรือมีประสบการณ์กับพระคุณของพระเจ้าที่มาหาเราฟรีๆหรือความโปรดปรานที่เราไม่ต้องซื้อพระเจ้าทรงปรารถนาจะประทานพระคุณที่มากล้นไม่มีความจำกัดวัดไม่ได้ไม่มีความจำกัดใดๆมากล้นให้แก่เราแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นคือคำพูดที่บอกว่าระเบิดหมายความว่าไงเมื่อพระเจ้าประทานพระเมตตาให้แก่เราพระคุณให้แก่เรานั้นมันมาทันดีทันใดมันระเบิดออกมามันมากแล้วก็กระจายออกไปจนเราไม่สามารถที่จะคาดฝันได้นั่นคือวิธีที่พระเจ้าต้องการให้เรามีประสบการณ์กับพระคุณและความแสนดีของพระองค์ในทันใดนั้นเราไม่ได้คาดหวังนะครับพระคุณของพระเจ้ามาถึงมันไม่ใช่แบบธรรมดาธรรมดามันไม่ใช่แบบเล็กๆน้อยๆแต่มันยิ่งใหญ่มากจนเราตกใจแล้วบอกโอ้โหพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับชีวิตของฉันจริงๆนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องในคริสตจักร New Hope และในชีวิตของผมนะครับพระเจ้าทำการอัศจรรย์รักษาโรคพระเจ้าประทานงานให้ปลดหนี้ปลดสินเงินทองไหลเข้ามามีการอัศจรรย์เกิดขึ้นจริงๆพระเจ้าแสนดีนะครับพี่น้อง ความโปรดปรานที่พระเจ้าให้กับเรา มันยิ่งใหญ่เหมือนระเบิดของพระเจ้าพี่น้องอาจจะคิดว่าสถานการณ์ในชีวิตของพี่น้องไม่ว่าจะการเงินการทองสุขภาพมันเป็นสิ่งที่ถาวรไปเรื่อยๆมันคงไม่เปลี่ยนหรอกมันเป็นไปไม่ได้พี่น้องยังไม่เห็นเลยครับว่าพระเจ้าจะทำการบางอย่างให้พี่น้องอยู่สูงขึ้นและในที่สุดความฝันของพี่น้องจะสำเร็จแม้ว่าดูแล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่พี่น้องจะหลุดจากหนี้สินแต่พระเจ้ากำลังจะบอกท่านบอกว่าเตรียมพร้อมให้ดีๆเพราะพระพรที่เหมือนระเบิดมันจะมาแก่เจ้าแล้วเจ้าจะได้มีประสบการณ์ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของความโปรดปรานของเราที่นับไม่ได้ไม่มีความจำกัดเกินความเข้าใจเราจะอวยพรเจ้าให้มีเงินมากกว่าที่เจ้าเคยมีมาก่อน เรามีพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่จะผลักเจ้าให้เดินไปข้างหน้าให้สูงขึ้นไปเป็นเวลาหลายปีอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่เราจะอวยพรเจ้านั้นเจ้าก็คำนวณไม่ได้ด้วยความคิดของมนุษย์เพราะเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และมีความโปรดปรานที่เป็นระเบิดที่ยิ่งใหญ่ให้แก่เจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ความโปรดปรานของพระองค์นั้นไม่มีความจำกัดการเลี้ยงดูการจัดสรรหาของพระองค์ในชีวิตของเรานั้นมันยิ่งใหญ่มาก เราไม่มีสิ่งใดที่เราจะสามารถคำนวณได้เมื่อพระองค์ประทานให้แก่เราพระองค์ยิ่งใหญ่จริงๆเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน